สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ดีมีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเตะแม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง พระเอกส่องลงมาหานี่แหละพี่น้องเอ้ย กับอ้ายเพิ่นเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน มาเลย กำไรเลยถือว่าเบิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศบ้านแม่เกียวพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนอ้าวอีกคือเก่ามื้อคือหลังพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีป้าลุงลูกหล่ะ สบายดีงามๆ เว้าดู เป็นบ่ อุ้ย จะเป็นงามเด้ สบายดีป้าลุงซะลูก อาเต้เอ้ย ของป้าลุงกินขนมเด้อ FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินขนมนำอาเต้เด้อ นำพระเอกส่องเด้อ
ไปลุง
เอาของป้าลุงล่ะ เออ เบิดเท่านั้นบ่ หึ กล้องคืออยากมัวๆ มันต่อกับแสงแดดเนาะ มาสังเกตชุดพี่น้องเอ้ย ชุดพระเอกซ่องมีแต่เหลืองกับเหลืองเลย <laughs> เสื้อบักใหญ่ก็แม่นหัดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไปสิบ่อยากได้เลยพระเอกซ่องนี่ เบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ไอ้ขนมผุนละห่อจักสิไปเอาหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่ตะเพื่อนท้องได้แบบนี้ <laughs> บรรยากาศทางไทยเป็นไงเนาะ แถบภูเก็ต แถบอันนนท์ขอนแก่น มหาสารคามเนาะ บ้านลูกสาว กับบ้านน้องเนาะ น้องโต้ง น้องเจี๊ยบ อุดม ตัดขึ้นมาแถวอุบลราชธานีเนาะ ทางเชียงใหม่เชียงรายเฮา บรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่เนาะ แถบโคราช แถวโคราช แถวยโสธร ทุกหม่องทุกบ่อนที่มาชมช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวเนาะ ฝนบ่ได้ตกบ่ บ้านแม่ใหญ่เขียวฮ้อนรน คันแบบซี้นะบ่ ย้านบ่ดนอยู่ ย้านฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำ อ้ำ
อืม
เอาตรงนั้น
อืม
โอ้ยไง โอ้จะสอบเรื่องอะไรจะเอาเป็นสาย
เพิ่นเอาเป็นสายได้สามสายเนาะ เพิ่นอยากได้ปูนบ่อันแม่ดอง สอบหนึ่งบ่ปูนเขียว101ปูนอันนั้น110แม่ดองเอ้ยปูนแดงนะ อยากได้หลายบ่
เดี๋ยวไปเก็บมาแต่ละสอบ
เออเพิ่นสิเก็บมื้อแต่ละสอบป๊าดเก่งๆแต่แม่ดองฮะ กันบ่ลูก เพิ่นสิขี่แข่งกันกับอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าโถอ้ายก็หันผู้ใดรถงามเนาะอ้ายก็โผๆๆปุ้ย งามงามงาม เบิ่งมาชมนำกันเพิ่นได้หมู่เนาะได้สาวมาลิ้นนำพี่น้องเอ้ย จับดีๆเด้อ ลูกหลาน โอ้โถแม่เพิ่นมาเก็บผักขี้เหล็กเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งอ่ะขอบใจหลายๆ เพิ่นเก็บอันผักขี้เหล็กไปออม
เป็นผู้ขึ้นต้นผักขี้เหล็ก
ออมใส่หยังกระดูกบ่แม่
โดย
เออมันก็แซ่บแล้ว โอ้พอป่องเด้อขึ้นก็ผักขี้เหล็กอยู่ทางใดบาทนี่โอ้ยบ่เห็นมันบังเนาะ
ได้เคยมางาน
มันบัง
มันก็ลายมัน
มีนะสาวมะลินำนะพี่น้องเนาะ
เมื่อจะเห็ดปืนให้เพชรพวนดีบ่าลูก
เพิ่นลิ้นพี่น้องเอ้ย พ่อหมู่เนาะ เมื่อถีบรถเมื่อปั่นรถก็มานั่งลิ้นพี่น้องเอ้ย สุดเหลืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยมักแต่เหลืองเนาะผู้ <laughs> เหลืองอยู่ตลอดเลย
นั่นนั่นแต่อีกบางหน่อยนั่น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  นั่น คือนะ นี่ แม่แม่
เอาที่ลง
ปะป่องเนาะเพิ่นเอาผักขี้เหล็กไปแกงพี่น้องเอ้ยประเทศไทยห้องผักหยังเด้เนาะ คือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่บ้านแม่ใหญ่เขียวนั่นห้องผักขี้เหล็ก
เมืองไทยกับห้องขี้เหล็กคือกันนะ
สิห้องขี้เหล็กคือกันนั่นแหละเบิ่งทรง
เออที่มือจะนั่น
หากภาษาไทยแท้จักสะได้คันลาวอีสานก็จักว่าผักขี้เหล็กคือกันก็บ่จักพี่น้องเอ้ย แกงมีไข่มดแดงน้ำกระแซบใส่น้ำเนาะหนังเค็มใส่ตะโลใส่กระดูกกระแซบพี่น้องเอ้ย หานแซ่บบ้านเฮา พอได้ได้บาทนี่ห้องเอาคไดมาขึ้นเนาะแม่
พ่ออยู่ดอก
แม่นแม่นโอ้ โอ้อะโอ้จับให้กันอีกเพิ่นย้านตาเฒ่าเพิ่นล้มได้นี่ <laughs> ย้านตาขาวผ่านหัวคไดล้มพี่น้องเอ้ย
เป็นพิการ
ภรรยาเพิ่นจับให้สามีเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเอาผ่าน
เบิ่งเทิงอันพระเอกซ่องเนาะหลินกับหมู่เบิ่งเทิงอัน แม่เพิ่นมาเก็บผักขี้เหล็กพร้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาตะวันที่สว่างได้แม่จันกับพ่อป่องพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้ชิดติดเทศพี่น้องใกล้ชิดติดเทศลูกๆหลานๆเนาะ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเอามันหมักหินมาใส่อันปืนเพราะว่าลูกปืนเพิ่นว่า มันถึกตาตัวเองเด้อแม่สิบอกเด้อ
อุ้ยมาระบบไม่ได้
เขาเห็นในหา
ซุยบ่
มาคือบุหาซื้อเอาอันละพัน
มาแล้วแต่มาแต่อันน่ะมาแล้ว <laughs> คือสิบ่พากันอยู่ค่ำเบิ่งส่ง
ผมกี่ว่าบ่ไหว
<laughs> แม่นหั่นแหละ
ลูกไผจะผู้หญิงนะ
ลูกสาวหอยน้อย มาดินำ
ยิงไปทางนี้ อ้าตูกวะนี่การยิงนั่น อย่าหามแน่ใส่คนได้
โอ้ยประดิษฐ์สตาตัวเองแล้วลูกตาบอดได้ อย่าพาร้านเห็ดลูกพาเอาผ้าเอาใส่ฮะ
อุปกรณ์ใช้ครับ
เบาใจเนาะ โอเคต้นกล้วยมาให้งัวเพิ่น <laughs> เพิ่นได้ปืนมาแต่ใส่นะ
โอ้ยครับเอาอยู่เตียง
พี่น้องเอ้ยเอาปืนมาใส่ลูกหินเนาะมันดีดถึกตาเจ้าของเด้อลูกเด้ออย่าดึงให้ล้านเด้ออย่าดึงให้ล้านเด้อห้ามปอนใส่โลดนี่นะ
ระวังถึงตาจะเด้อ
โอ้ยไปส่องแล้วมันสิเอาตาผลบอด ยาลูกยา
จูก
หลินพี่น้องเอ้ยมีหมูหลินเนาะ มีหมูหลินก็ฮู้อยู่พระเอกก็นะบ่ทันฮอดยามล่างบ่ยามล่างก็จังแม่นสิสังพี่น้องเอ้ย สมมาพอควรพี่น้องเอ้ย มานี่แม่ใหญ่เขียวเปิดคลิปแม่นก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาติแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ต่อไป พลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่าน สาธุ สบายดี บ๊ายบาย
วันนี้ไปเอาจ้าแม่